ครับ มื้อนี้กะนะครับ มาพบมาพ้อกันอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอนะครับ สหัสขันธ์นะครับ เขตละนี่แหละ แถวๆ สมเด็จนี่แหละ อยู่บ้านถ้ำปลานะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ มาติดยามเช้าแต่เช้าคันแรกเลยนะครับ L4708 แบบแยกระบบนะครับเด้อ อันนี้ถนนก็ไปทางสหัสขันธ์ได้นะครับ นี่ไปสหัสขันธ์ บ้านถ้ำปลานะครับ แล้วเขาก็สิไปจังหวัดสกลนคร เขตชายแดนระหว่างนี่แหละ สมเด็จนะครับ อยู่อำเภอไอ้อิหยังอะ ลืมแล้วพี่น้อง อำเภออิหยัง เดี๋ยวสิบอกนะครับ อันนี้ก็ L4708 แยกระบบ แล้วก็สิไปติด 45 แบบแยกระบบ อำเภอภูพานนะครับเด้อ อำเภอภูพาน ไปต่อภูพานเลยนะครับ พู้นนะครับ มื้อนี้สิติดสามคันนั่นนะครับ มื้ออื่นสิติดสองคันนี้ เอามาห้าคันนะครับเด้อ เอามาจังซี่ล่ะ อยู่บ้านถ้ำปลานะครับ อำเภอน่าจะเป็นอำเภอสมเด็จหรือสหัสขันธ์นะพี่น้อง มันชายแดนนะครับ ติดต่อกันเลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> ติดประมาณสามคันนะครับ มื้อนี้ โพชัยสีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าเก่าๆ เฮานั่นล่ะ บ้านเพิ่นก็ติดถนนนี่ครับ ทางดำไปสหัสขันธ์เลยนะครับ ติดกะบ่โดนดอกครับพี่น้องเด้อ ประมาณชั่วโมงกว่าก็แล้วนะครับ ตัวนี้ 4708 นะครับ สิบ่ได้ดังไฟซะบ่เฮา <laughs> หนาวปานนี้ นี่ครับ 47 รุ่นแรกเลยนะครับ เป็นรุ่นแรก แล้วก็มา 50 อันนี้พอแล้วแยกระบบนะครับเด้อ นะครับ ก่อนติดตั้ง หลังติดตั้งเขาจะมาเบิ่งครับ สวยๆ เลยนะครับเด้อ สำหรับ L4708 คันแรกนะครับ อยู่บ้านนี่ยังคือพ่อ บ้านหยังเกาะ บ้านหยังเกาะ ผมก็ลืมมื้อเช้านี่ บ้าน เดี๋ยวอ่านป้ายก่อน ถ้ำปลาครับ บ้านถ้ำปลา ออกไปข้างนอกเลยตัวเชิญ เป็นไง ระบบมันหลายติลูกพี่ ระบบหลายติ <laughs> 47 รุ่นเก่านะครับเด้อ แต่เขาจะเบิ่งลอง ให้เขายกลองเบิ่งให้เบิ่งนะครับ เอาลง เอาลง ลงอีก สายไฟ กระโปรงเอาลง เออ ครับ ตำนี้ก็สูงพอแฮงนะครับ จังหวะเกี่ยวดินก็พอดีนะครับ เอายกแล้วยก คันแรกนะครับ เดี๋ยวสิไปพุ้นละ ไปไอ้จังหวัดสกลนครต่อนะครับ ห่างกันประมาณ 40 กว่าโลนะครับ 40-50 โลนะครับ ออกจากบ้านถ้ำปลาอำเภอนี่แหละ สมเด็จ เขตติดต่อระหว่างสหัสขันธ์นี่แหละพี่น้องเด้อ นี่นะครับ แล้วก็ไปอิหยังอะ ภูพาน อำเภอภูพานนะครับ ใกล้ๆ กันกับสมเด็จนะพี่น้อง ปานนั้นเป็น 45 แรงนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับผม นี่สวยงามนะครับ ใบดันปกติ ทุกอย่างปกติเบิดนะครับ กระบอกใหม่ คอนโทรลใหม่เบิด เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับผม รุ่นนี้นะครับ แข็งๆ กันนะครับ นี่ยกได้สบายเลยนะครับ <coughs> กดแบบอัตโนมัตินะครับ สวยๆ เอายอแล้วก็เอาน้ำหนักมาใส่แล้ว มันต้องมีน้ำหนักเด้ครับ เอาน้ำหนักมาเท นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเด้อ ครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่พุ้นละ ภูพานนะครับเด้อ 45 แรงกันต่อเลยนะครับ